อู้เช้าตู่ วันนี้ผมจะไปนรกเฟ้ย <laughs> จริงนะผมจะไปนรกอืมโอเคครับ คือตรงผมมีสามโลกเนี่ยอันนี้ก็เป็นโลก survival รองนะครับก็โลกเกาะนะครับแล้วก็อีกโลกหนึ่งแล้วก็อีกโลกหนึ่งนะครับมีสี่โลกนะที่ผมสร้างมาอีกโลกหนึ่งก็จะเอาไปซ่อนเอาไป ฆ่า Ender Dragon แล้ว เออ ถามว่าผมได้มายังไงครับ ช่างมันแล้วกันครับ เออ สปอนเซอร์ดีๆครับผมผมมี Diamond Pickaxe ครับผมเดี๋ยวมานะครับ เดี๋ยวหนูสั่งสอนครับผม ถามว่านี่เลยปรับ game mode ครับแต่ว่าผมไม่ได้โกงอย่างอื่นนะ <laughs> เป็นพอปะวะ เออก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ชึบ ก็ต่อไปประมาณเสียน เอ้ยบางทีไม่ได้เนาะ อุ้ยชิบหายแล้วไง ไม่ได้เตรียมมาด้วยนะ ในกล่องนี้ครับมันจะมีของพิเศษอยู่แล้วอย่างแรกเขาปัดไฟห้องก่อน อืม นี่ผมได้มาเพิ่มแล้ว จุดปักไฟก่อนไม่ให้มันเกิด ตรงนี้ด้วย โอเค นี่ได้ไปแล้วหกอัน อันนี้ไม่ต้องตกใจครับผม เสกมาครับ แต่ไอ้ธนูนี่ได้มานะธนูได้มาแต่อันนี้เสกมาปุ๊กกูไม่มีลูกธนูไง <laughs> ชึบ แป๊บนะ ผมลืมเลยบอกว่านี่ไง ที่ผ่านละ เดี๋ยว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 มึงจะเข้าไปทำไม Ender Pearl ไม่โชว์ขนาดนี้ แป๊บ อ่ะใช้มือขูดอะเป็นชาตินึง เดี๋ยวตัดไปตอนดูนี่อันนี้คือรอยระเบิดจาก creeper นะครับเมื่อกี้เอง โหผมนึกแล้วผมมี diamond pickaxe เว้ย ที่มันสู้กันแล้วก็ช่างมันแล้วกัน ลืมได้ไงไม่มี diamond pickaxe ตัวไหนไหมในกล่องเว้ย ในกล่องเก็บพี่ขุด ทีนี้น่าจะสำเร็จอะ ชิบหายแล้วมันชนะเหรอวะ โอเคครับเนี่ยผมได้ skeleton ได้กระทุงกระทุธนูมาสองอันแล้วค่ะ จะดูธนูวิเศษมารับประกัน <laughs> ทุกธนูเสกมา ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อมีฟังก์ชันเราก็ต้องใช้ ชุบ ชิบ ไปแล้ว ไม่สน diamond ที่ อ๋ออะไรข้างหลังกูนั่นไงเออเออ เป็นมันเป็นงึกงึกงังงังงัก กูทิ้ง diamond pickaxe ทำไม แล้วใครแม่งมาตบหลังกูมึงนี่นะ กูบอกเลยว่าอย่ามาตอนดึกดึกดื้อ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีนี่อยู่ มึงเอาให้โดนเอาเอาให้โดนเอาให้โดน เอาให้โดนดิ เออ มึงเอาให้โดนดิกูมีเกาะเฮ้ย กูทีละนิดเฮ้ย ได้เวลาบวกฮึบ เออนี่ เดี๋ยวยังไม่มีอาหารยังไม่มีอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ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 มีบ้านอะไม่มี กูมีนี่อยู่เฮ้ย พร้อมยะ เอออย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิเออ เป็นไงครับผมยอมเสียนั่นเว้ยเออไม่เป็นไรครับ นี่เป็นไงฮีโร่ของชาติ ผมยอมเสียไอ้โกเลมนั่น คือผมได้มาจากใครครับ ไม่ตอบครับผม มีคนให้ผมมาครับสปอนเซอร์ อันนี้เสกมานะเพราะว่าขี้เกียจ
น้อยใจคนเขาไม่อยากซื้อ
ไอ้กล่องนี่ไม่ได้เสกมานะคือทำเองไปหาไม้มาเรื่อยๆ ดูบางอันผมก็เสกมาเขาขี้เกียจ ประตูนี่ผมก็เสกนะ ทอสไม่ได้เสกนะครับทอสนี่ผ่านไปเองเลยเนี่ยดูทอสห้า
อืม
ห้าสิบเอ็ดอันเลยครับเออไอ้นี่หามาเองไอ้นี่มาหาไอ้พวกแร่นี่หามาเองครับผม
ไม่เล่นไม่ได้ไม่เล่นมันเวียนหัวไอ้กบมันทักมาเนี่ย
โอเคครับ
เวียนหัวซื้อช็อตเกมเวียนหัว
โอ้
มันทักมาเวียนหัว
เย้ กูได้ยินเสียงข้างหลังแล้วกูหนีเลยนะ
เสียงข้อมูล
เป็นหาอะไรเนี่ยมึงยุ่งกับกูนะ
ว่าว่าถอดออกซิเจนออกแล้วจะเอาไปใช้
โอเค
จะเอา
เดี๋ยวเราไม่ไปไกลมากไม่ต้องใช้เข็มทิศก็ได้ครับทุกคน
จะเอาเครื่องส่วนตัวไปด้วยเอาไว้ตรงนั้นออก แล้วหมอ
เดี๋ยวเราจะทำการ
อืม
วาร์ปหนีตอน Ender Dragon ตอนสุดท้ายไม่ดีเหรอวะ
ไม่
โอเค
ที่ดีบอกที่ว่า
จัดไป ชุบ
ออกซิเจนอย่างเดียวไอ้เนี่ยมันหนีบไว้ที่มือ
ชุบ ชุบ
แล้วมันจะบอกออกซิเจนในเลือด
โอเคครับผม
เขาบอกอะไรอีกไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวมาขุดตรงนี้ต่อครับ
แล้วก็เลยว่าเป็นหมื่นแล้วอ่ะ นี่แค่ห้าพันก็ไม่ได้ที่จะ
นี่กูขุดทีไรแม่ง creeper แม่งมาเยี่ยมทุกทีเลย
อืม
เยี่ยมเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ไม่ต้องเอาไม่พูดกับใครเลย
หาดูที่กูเก็บมึงนะจำไว้
อะไรคือหมายถึงว่าของที่เราพูดอะ เขาเอาลูกเขาลูกส่วนตัวของลูก
ลืมเลยว่า ลืม ลืมตรงนี้เลย
เขาเปลี่ยนเยอะๆเลยอะพ่อ
ชิบหายแล้วกูใช้ Ender Pearl ไม่ทราบแหละ
มันก็คนละตัวกันอยู่ดีพี่
มัน ต้องอย่างนี้ดิเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ขุดนี้ด้วยขุดนี้ด้วย ชุบ
ไม่ไอ้ตัวนี้มันคือที่ที่นี่ไง
ชุบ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 โอเค
เวลามัน
เตรียมตัวพร้อม
ที่ว่าที่ว่าเขาเอาใส่ไว้หมดนะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
เออแต่เนี่ยเขาหนีบไว้ที่มือ
โห
เพื่อบอกค่าออกซิเจนใน
ติดตามตอนต่อไป
ในเลือดอะ เพราะหมอบอกว่าเลือดมัน